อุทยานแห่งชาติเพนที่ตั้งอยู่ในรัฐมัธยประเดชของอินเดีย ชื่ออุทยานที่ตั้งตามแม่น้ำเพนที่ไหลผ่านอุทยาน เป็นหนึ่งในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในอินเดีย และเป็นพื้นที่ทางธรรมชาติที่เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์นักล่าจำนวนมากที่สุด โดยมีเสืออาศัยอยู่มากกว่า หกสิบห้า ตัวในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งเสือที่มีชื่อเสียงและโด่งดังที่สุดในอุทยานแห่งนี้ เป็นเสือเพศเมียที่มีชื่อว่าคอลาวาลีความโด่งดังของเธอมาจากการให้กำเนิดลูกน้อยถึง ยี่สิบเก้า ตัวใน แปด คอกตลอดช่วงชีวิตของเธอ โดยคอกแรกในปีคศสองพันแปด และคอกสุดท้ายในปีคศสองพันสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดที่ไม่เคยมีเสือเพศเมียตัวไหนทำได้ และความโด่งดังของเธอเริ่มทวีคูณมากขึ้น หลังจากถูกนำไปแสดงในสารคดีชุด Spy in the Jungle ของ บี บี ซี Wildlife ซึ่งมีการติดตามชีวิตของลูกเสือสี่ตัวเป็นเวลานานกว่าสองปี สารคดีดังกล่าวได้กระตุ้นให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอุทยานเพิ่มมากขึ้น ต่อมาเธอได้รับการขนานนามว่าคอลาวาลี เมื่อเธอได้กลายเป็นเสือโคร่งตัวแรกในอุทยาน ที่ได้รับการติดปลอกคอวิทยุอันเป็นที่มาชื่อของเธอ ซึ่งทำให้สามารถศึกษาชีวิตของเธอได้นานหลายปี คอลาวาลีเป็นเสือโคร่งที่มีรูปร่างสง่า และมีอำนาจเหนือเสือโคร่งตัวอื่นขนาดตัวที่ใหญ่ทำให้เจ้าหน้าที่มักเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นเสือตัวผู้ คอลาวาลียังสามารถยึดครองอาณาเขตที่เป็นพื้นที่ใจกลางอุทยาน และใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จนเข้าสู่วัยชรา เธอได้สิ้นอายุขัยด้วยวัย สิบหก ปี เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมปีคศสองพันยี่สิบสอง เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนจากความชรา ร่างของคาลาวาลีถูกเผาในพื้นที่โล่งของเขตอุทยาน ซึ่งเป็นการปิดฉากชีวิตของเสือเพศเมียที่มีชื่อเสียงที่สุดในอุทยานแห่งชาติเพน อุสตาดหรือรหัส ที ยี่สิบสี่ เป็นเสือโคร่งเพศผู้ที่ทรงพลัง และมีอำนาจมากที่สุดตัวหนึ่งในอุทยานแห่งชาติลันทัมบอร์ในประเทศอินเดีย โดยอาศัยอยู่ในพื้นที่เขต หนึ่ง สอง และ หก ของอุทยาน อุสตาดนั้นถือกำเนิดในปีคศสองพันห้า โดยแม่เสือกายตีในรหัส ที ยี่สิบสอง และพ่อเสือจุมรูในรหัส ที ยี่สิบ อุสตาดสามารถเดินเตร่ในพื้นที่ของมันโดยไม่เกรงกลัวเสือตัวไหน และมีเพียงดอลลาร์ที่เป็นพี่ชายร่วมสายเลือดเท่านั้นที่กล้าต่อสู้กับมัน โดยน้ำหนักตัวอย่างเป็นทางการที่ สองร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม ตามเอกสารของกรมป่าไม้ ทำให้อุสตาดเป็นเสือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยพบเห็นในอุทยาน อุสตาดมักจะลาดตระเวนในอาณาเขตของมันกว่า สี่สิบ ตารางกิโลเมตรในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นที่หวาดหวั่นสำหรับพรานนักล่าและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ มันได้จับคู่ผสมพันธุ์กับเสือเพศเมียในรหัส ที สามสิบเก้า และมีลูกด้วยกันเป็นตัวผู้สามตัว จนในวันที่ แปด พฤษภาคมปีคศสองพั พันสิบห้า ชื่อเสียงของอุสตาดก็เป็นที่รู้จักไปทั่ว india จากการทำร้ายเจ้าหน้าที่ป่าไม้จนเสียชีวิต รามปานไซนี่เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้มากประสบการณ์ที่ทำงานอย่างกล้าหาญไม่เกรงกลัวท่ามกลางสัตว์นักล่าในอุทยาน ครอบครัวของรามปานอ้างว่าในบางครั้งเขารู้สึกหวาดกลัวกับพฤติกรรมของอุสตาสตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา และครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สี่แล้วที่อุสตาสทำร้ายมนุษย์ กรมป่าไม้จึงจำเป็นต้องย้ายอุสตาสออกจากอุทยานไปอยู่ที่สวนสัตว์ในเมืองอุดัยปุระเพื่อรักษาชีวิตของมันไว้จนทำให้เกิดการประท้วงนักเคลื่อนไหวได้โต้แย้งว่าการทำร้ายมนุษย์ทั้งสี่ครั้งเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เสือไม่สามารถเข้าไปได้และไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าอุสตาสเป็นฆาตกรมีการโต้แย้งกันผ่านสื่อออนไลน์และในศาลซึ่งผลตัดสินของศาลฎีกาในเมืองชัยปุระได้ตัดสินว่าการเคลื่อนย้ายอุสตาสออกไปนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วอุสตาสต้องใช้ชีวิตอยู่ในสวนสัตว์ตลอดช่วงชีวิตที่เหลือของมันและต้องเผชิญกับโรคภัยมากมายจนในเดือนมิถุนายนปีคศสองพันยี่สิบสองอุสตาสได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเนื้องอกในกระดูกแม้ว่ารัฐบาลจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่โรคมะเร็งก็ทำให้มันจบชีวิตลงในกรงขังเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปีคศสองพันยี่สิบสอง ชาเจอร์เป็นเสือโคร่งเบงกอลตัวผู้ที่ดุร้ายที่สุดตัวหนึ่งในอุทยานแห่งชาติบันทับสกา มันได้ปกครองพื้นที่ในเขตทาราและเขตจักรธาราซึ่งเป็นอาณาเขตของมัน ความโดดเด่นของชาเจอร์คือลวดลายพาดกลอนที่เป็นเอกลักษณ์และขนหนาๆที่ปกคลุมไปทั่วใบหน้า ชื่อของมันมาจากพฤติกรรมก้าวร้าวที่ชอบพุ่งเข้าโจมตีควานช้างและรถซาฟารีทุกครั้งที่เข้ามาใกล้อาณาเขตของมัน ที่มาของชาเจอร์นั้นไม่ทราบแน่ชัดแต่กล่าวกันว่ามันมาจากพื้นที่ส่วนอื่นของเขตอนุรักษ์พันธุ์เสือโคร่งซึ่งคาดการณ์ว่ามันเกิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสามและปรากฏตัวครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดโดยการเข้าท้าทายบังกาเสือโคร่งตัวผู้วัยสิบห้าปีที่โดดเด่นในขณะนั้นจนเกิดการแย่งชิงอาณาเขตอย่างดุเดือดในคืนที่มืดมิดโดยมีเพียงเสียงคำรามที่กึกก้องไปทั่วป่าและจบลงด้วยชัยชนะของชาเจอร์ซึ่งตอนนั้นมันมีอายุเพียงเจ็ดปีชาเจอร์ได้ขย้ำเข้าที่คอของบังกาจนตายจากการเสียเลือดและขึ้นปกครองอาณาเขตแทนราชาตัวเก่าโดยจับคู่ผสมพันธุ์กับสิตาลูกสาวแท้ๆของบังกาที่ตายจากไปโดยมีทายาทร่วมกันสี่ตัวในปีคศหนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด และอีกสองตัวในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ชาเจอร์ได้ปกครองอาณาเขตของมันมาอย่างยาวนานจนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และเริ่มถูกท้าทายโดย บี หนึ่ง และ บี สอง ซึ่งเป็นลูกหลานของมันด้วยความชราทำให้มันไม่สามารถต้านทานพลังของเสือหนุ่ม การท้าทายหลายครั้งทำให้ชาเจอร์ได้รับบาดเจ็บสาหัส จึงจำเป็นต้องย้ายชาเจอร์ไปยังพื้นที่ปลอดภัยในกรงขัง และมันได้เสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปีคศสองพัน จากความชราด้วยอายุ สิบเจ็ด ปี ภาพของชาเจอร์ยังไปปรากฏอยู่ในสารคดีสัตว์ป่าหลายเรื่อง ที่สร้างตำนานของเสือที่ดุร้ายที่สุดในบันทัฟกา ในป่าปันดาเกาดาที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของรัฐมหารตะของอินเดีย เป็นที่อยู่อาศัยของอัฟนีหรือที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เรียกกันในรหัสทีหนึ่ง อัฟนีเป็นเสือเพศเมียวัยห้าปี ที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่ามนุษย์ไปถึง สิบสาม คนในช่วงปีคศสองพันสิบหก จนเธอนั้นถูกเรียกว่านักล่ามนุษย์และถูกสังหารในที่สุด แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะหลังจากการตายของอัฟนีมีหน่วยงานและประชาชนออกมาประท้วงจนเกิดความวุ่นวาย ถึงความไม่ถูกต้องที่ฆ่าเสือที่เป็นสัตว์สงวนของอินเดียโดยไม่ได้รับอนุญาต และการฆ่าในครั้งนี้แฝงไปด้วยผลประโยชน์บางอย่าง เนื่องจากกรมป่าไม้ไม่มีหลักฐานข้อเท็จจริงที่ชัดเจน ของเหยื่อทั้ง สิบสาม คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนเลี้ยงสัตว์ศพทั้งหมดถูกพบในป่าลึกซึ่งเป็นพื้นที่ห่วงห้าม และเป็นอาณาเขตของอัฟนีซึ่งในตอนนั้นเธอมีลูกน้อยวัยสิบเดือนอยู่สองตัว มีการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากศพเพียงสามครั้ง และพบ ดี เอ็น เอ ของอัฟนีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งไม่สามารถยืนยันได้ว่าอัฟนีได้ฆ่าชาวบ้านทั้งหมดหรือไม่ โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์ศาลได้ออกคำสั่งให้กรมป่าไม้เร่งนำเสือตัวนี้ออกไปจากพื้นที่แบบยังมีชีวิตด้วยการยิงปืนยาสลบเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน การตามล่าเสือตัวนี้กินเวลานานหลายเดือน โดยหัวหน้ากรมป่าไม้ได้จ้างนายพรานมืออาชีพ พร้อมกับพรานชาวบ้านอีกกว่า สองร้อย คนในการติดตาม เจ้าหน้าที่มีโอกาสยิงยาสลบ สองถึงสาม ครั้งแต่ทำไม่สำเร็จ โดยอ้างว่าเสือนั้นมีความว่องไว จนกระทั่งในวันที่ สอง พฤศจิกายนปีคศสองพันสิบแปด อัฟนีได้ถูกยิงตายใกล้กับหมู่บ้านโบราติในรัฐมหารตะ โดยอ้างว่าปืนยาสลบของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่เป็นผล และอัฟนีพยายามกระโจนใส่เจ้าหน้าที่แม้ว่าจะถูกยิงยาสลบไปแล้วก็ตาม ทำให้พรานนักล่าตัดสินใจปลิดชีวิตมันเพื่อป้องกันตัว ซึ่งจากผลการชันสูตรพลิกศพพบว่าอัฟนีได้ถูกยิงเข้าที่ไหล่ วิถีกระสุนบ่งชี้ว่าอัฟนีกำลังมุ่งหน้าออกห่างจากตัวรถที่ใช้ไล่ล่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคำกล่าวอ้างนั้นไม่เป็นความจริง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงป่าไม้ของรัฐมหารตะได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เรื่องการสังหารอัฟนีอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งตามมาด้วยคำถามมากมายว่าการที่มนุษย์บุกรุกเข้าไปในป่าที่เป็นเขตห่วงห้ามและถูกเสือกัดตายนั้นเป็นความผิดของเสือหรือไม่ทำไมจึงไม่มีการแจ้งเตือนกับชาวบ้านรวมถึงเรื่องการสร้างที่ดินทำกินทางการเกษตรที่เป็นการบุกรุกบ้านของสัตว์ป่าซึ่งอาจเป็นการวางแผนที่จะเคลียร์พื้นที่เพื่อการลงทุนในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่จำเป็นต้องกำจัดเสือที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ออกไปและเหตุใดจึงมีการนำพรานนักล่ามืออาชีพเข้ามาในปฏิบัติการนี้เพียงเพื่อจะยิงยาสลบไม่ใช่การฆ่าชาวอินเดียต่างออกมาประท้วงถึงความล้มเหลวในฐานะมนุษย์ที่กระทำต่อสัตว์และมีการร้องเรียนทางออนไลน์กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนักอนุรักษ์เสือโคร่งและนักเคลื่อนไหวได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อให้ตรวจสอบผู้กระทำผิดและมีการเรียกร้องเพื่อตรวจสอบความบริสุทธิ์ของอาฟนีที่มันถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรกินคน อุทยานแห่งชาติรันทัมบอเป็นอุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่กว่า สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์เสือโคร่งเบงกอลที่มีประชากรของเสือโคร่งถึง หกสิบสอง ตัวในช่วงปีคศสองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก หนึ่งในเสือโคร่งที่สง่างามและโดดเด่นที่สุดจนได้รับขนานนามว่าเป็นราชินีเสือโคร่งแห่งผืนป่ามัชลีคือเสือโคร่งเพศเมียที่มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูประชากรเสือในอุทยานช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน โดยถือกำเนิดช่วงฤดูใบไม้ผลิในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในครอกที่มีลูกเสือเพศเมียสามตัวโดยสัญลักษณ์รอยรูปปลาที่อยู่บนใบหน้าทำให้เธอถูกตั้งชื่อว่ามักชลีที่แปลว่าปลาในภาษาฮินดีมักชลีเป็นลูกเสือที่มีอำนาจสูงสุดในบรรดาพี่น้องทั้งสามตัวเธอเริ่มออกล่าเหยื่อด้วยตัวเองตั้งแต่มีอายุได้สองปีต่อมาได้ยึดครองอาณาเขตที่เคยปกครองโดยแม่ของตัวเองโดยเป็นที่รู้จักในเรื่องทักษะการล่าเหยื่อที่น่าทึ่งและความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ชื่อเสียงของมักชลีโด่งดังมากขึ้นจากการต่อสู้กับจระเข้ยักษ์ยาว สิบสี่ ฟุตและเธอสามารถสังหารมันได้สำเร็จซึ่งชาวอินเดียเชื่อกันว่ามักชลีนั้นโกรธแค้นจระเข้ที่เข้ายึดครองหนองน้ำแห่งเดียวในอาณาเขตของเธอจนทำให้กวางและสัตว์กินพืชพากันย้ายออกไปจากพื้นที่เพื่อไปหาแหล่งน้ำแห่งใหม่อย่างไรก็ตามการต่อสู้ในครั้งนี้ทำให้เธอต้องสูญเสียเขี้ยวไปถึงสองซี่ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากสำหรับเสือในการล่าเหยื่อแม้ว่ามักชลีจะสูญเสียเขี้ยวไปแล้วแต่เธอก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ในป่าโดยการเปลี่ยนรูปแบบการล่าเหยื่อมักชลีไม่ได้มีชื่อเสียงในประเทศอินเดียเท่านั้นแต่เธอยังเป็นเสือโคร่งที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกและยังเป็นเสือโคร่งที่ถูกถ่ายรูปมากที่สุดอีกด้วยมีสารคดีหลายเรื่องที่อ้างอิงถึงมักชลีทั้งทางตรงและทางอ้อมมักชลียังเป็นเสือโคร่งเพียงตัวเดียวที่มีรูปอยู่บนสแตมป์และตาประทับที่ออกโดยรัฐบาลอินเดีย นอกจากนี้เธอยังได้รับรางวัลความสำเร็จในชีวิตจากผลงานที่เธอทำเพื่อสัตว์ป่าของรัฐราชสถาน และยังมีแฟนเพจ Facebook เป็นของตัวเองที่มีผู้ติดตามนับแสนคน มักชลียังสร้างรายได้ให้กับประเทศอินเดียกว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี จากนักท่องเที่ยวที่มาชมความสง่างามและถ่ายรูปของเธอ มักชลียังให้กำเนิดลูกน้อยจำนวนมาก และเป็นที่รู้จักในฐานะแม่ที่ปกป้องและเอาใจใส่ลูกๆ จากภัยคุกคามทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเสือตัวผู้หรือสัตว์ป่าอื่นๆ จนกระทั่งช่วงเวลาที่เธอต้องละทิ้งหน้าที่ก็มาถึง เธอได้เสียตำแหน่งราชินีจากการพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับลูกสาวของตัวเอง เสือที่ไร้เขี้ยวนั้นยากที่จะหาอาหารด้วยตัวเอง เจ้าหน้าที่ป่าไม้จึงเข้าช่วยเหลือเธอ ด้วยการนำเหยื่อมาให้เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะมีอาหารกิน แต่การแทรกแซงนี้กลับกลายเป็นที่ถกเถียงกันของผู้เชี่ยวชาญด้านเสือ ที่ให้เหตุผลว่ามักชลีจะมีอายุยืนยาวกว่าที่ควรจะเป็น และสัตว์ป่าที่แท้จริงควรเกิดมามีชีวิตและตายไปตามธรรมชาติ รัฐบาลเองก็ไม่อยากให้มัชลีจากไป จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้คอยดูแลความเป็นอยู่ของเธอ ในช่วงต้นปีคศสองพันสิบสี่ ไม่มีใครพบเห็นเธอเลยเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือน รัฐบาลจึงให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้กว่า สองร้อย คน ระดมพลเพื่อออกค้นหามักชลี แต่ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็ปรากฏตัวออกมาจากป่าทึบโดยยังมีร่างกายที่แข็งแรง จนกระทั่งในเดือนสิงหาคมปีคศสองพันสิบหก มักชลีได้ป่วยหนักเพราะมีอายุมากขึ้น และเสียชีวิตในวันที่ สิบแปด สิงหาคมด้วยอายุ สิบเก้า ปี ซึ่งมากกว่าอายุขัยโดยเฉลี่ย สิบสอง ปีของเสือที่อยู่ในป่า และถือเป็นเสือโคร่งที่มีอายุขัยยืนยาวมากที่สุด มักชลีได้รับการเผาตามพิธีทางศาสนาฮินดูแบบดั้งเดิม ในพื้นที่สาธารณะบริเวณอุทยาน เรื่องราวของมักชลีได้ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์สัตว์ป่า ที่มีชื่อว่าเสือโคร่งที่โด่งดังที่สุดในโลก และทำให้มักชลียังคงเป็นเสือโคร่งที่โด่งดังที่สุดในอินเดีย ตอนนี้คุณสามารถสนับสนุนช่อง Animal Presents ของเรา โดยผ่านระบบสมาชิกรายเดือนตั้งแต่รีเวลหนึ่งถึงรีเวลสาม เพื่อแสดงความเป็นแฟนตัวยง และรับสิทธิพิเศษก่อนใคร โดยสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็สามารถกดที่ปุ่ม Super Thanks และเลือกสนับสนุนได้ตามจำนวนที่คุณต้องการ